สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางชุดสรุปนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ นอกจากชุดสรุปที่จะลงให้ดูแล้วนะครับวันนี้ก็จะมีสูตรดับบนทุกหลักมาฝากให้อีกหนึ่งสูตรนะครับ มาดูชุดสรุปกันก่อนนะครับชุดสรุปสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ผมลงให้ในกลุ่มนะครับก็คือใบนี้นะครับ เป็นวันที่หนึ่งนะครับมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด่นนะครับเด่นบนนะครับผมให้เด่นที่หกกับเจ็ด คาดว่าตัวใดตัวหนึ่งน่าจะมานะครับหรืออาจจะมาทั้งสองตัวเลยก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับ ในชุดสองตัวนะครับจะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ถ้าเป็นเลขเจ็ดจะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ตัวที่ผมเน้นเน้นไว้ที่หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ หกสี่ เจ็ดสี่นะครับ ตัวไหนจะมาก็ตอบได้ยากนะครับผมยิ่งเป็นหวยสัญจรด้วย ก็ยากไปใหญ่นะครับปกติก็ถูกยากอยู่แล้วนะครับ ชุดสามตัวนะครับผมก็จะมี ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสี่นะครับ ศูนย์หกศูนย์ หกหกศูนย์นะครับ หกหกหนึ่ง หก หกหกสี่ หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดสี่นะครับ แล้วก็เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสี่ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสี่นะครับตัวที่ผมชอบก็จะมี ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสี่นะครับ ชุดสามตัวก็แล้วแต่ใครชอบนะครับว่าเลขอะไรนะครับก็เลือกเอานะครับส่วนเลขท้ายสองตัวล่างนะครับตามสูตรห้าหกเจ็ดนะครับ คาดว่าน่าจะมาหนึ่งตัวนะครับ ผมให้เด่นที่ห้ากับหกนะครับ คาดว่าสองตัวนี้น่าจะมีในเลขท้ายสองตัวล่างงวดนี้ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบห้าเอาห้าใครชอบหกเอาหกหรือจะเอาทั้งสองตัวก็ได้นะครับ ตัวเน้นก็มีห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสามนะครับแต่นะผมบางครั้งตัวที่เน้นมันก็อาจจะไม่มาก็ได้นะครับต้องเผื่อ หกแปดนี่หกเก้านะครับ หกศูนย์นะครับก็เผื่อไว้ด้วยแล้วกันนะครับ หกสาม นะครับ ไม่ใช่ไปเอาในตัวที่ผมเน้นไว้แล้วเลขหกไม่เอาเกิดไปออกเลขหกนี่ก็จะยุ่งนะครับดังนั้น เลขหก ก็ติดเอาไว้นะครับนี่ เลขเจ็ดก็แล้วแต่ใครชอบนะเลขเจ็ดนะผมให้เด่นห้ากับหกก็เลยจะเน้นแค่สองตัวนี้นะครับ ส่วนนะครับ ใบดำ เดี๋ยวผมบอกเลขเงินล้านไปก่อน เผื่อบางท่าน อยากจะทราบ เดี๋ยวจะลงสูตรดับบนนะ ทุกหลักให้ดู ให้ดูอีกนะ เอาดูเลขตัวเดียว ตัวเดียวบนล่างนะครับ ตัวเดียว บนล่างงวดนี้ งวดก่อน งวดก่อนในเข้านะนะครับ ตัวเดียวบนล่างงวดนี้ผมให้ที่เลขหกนะครับ ตัวเดียวบนล่างงวดนี้ให้ที่เลขหก ให้ที่เลขหกนะครับ งวดก่อนอันนี้ตัวอย่างงวดก่อนนะ อันนี้ของงวดก่อนเห็นไหมครับงวดก่อน งวดก่อนนั้นออก เก้าศูนย์สาม เก้าเก้า เห็นไหมครับ งวดก่อน เก้าศูนย์สาม เก้าเก้า เก้า มาแล้วตัวรูดก็มาเลขเงินล้าน ตัวเดียวเข้ากันหมดนะครับนี่เลขเก้ามาหมดนะงวดก่อนอันนี้ของงวดก่อนนะครับ อ่ามาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ได้เลขหกนะครับตัวเดียวเลขหก รูดนะครับ งวดนี้ ท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่ารูดตัวไหน รูดห้า รูดหก นะครับ แล้วเลขวิ่งเงินล้าน วิ่งเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้อยู่ที่เลขหก ครับอยู่ที่เลขหก ดังนั้นจะเห็นได้ว่า <laughs> เลขหก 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 ชนอยู่สามตัวนะครับเลขหกมีอยู่สามตัว จะเหมือนงวดก่อนไหมนะครับท่านผู้ชมลองดูนะ งวดก่อนเลขเงินล้านก็เลขเก้านะครับ ตัวเดียวบนล่างก็เลขเก้าตัวรูดแปดเก้า ก็เลขเก้ามานะครับเลขเก้ามา แถมใบดำ ฟันเก้าอีกต่างหากนะครับใบดำในฟันเก้าอีก คือเลขเก้างวดก่อนมันเป็นเลขเด่นนะครับ งวดนี้เลขหก โยงให้เห็น นะครับตามภาพ มาดูใบดำ ใบดำงวดนี้เด่น งวดนี้ เด่นศูนย์สาม อ่าไปคนละทางนะครับผมศูนย์สาม ฟันสาม ฟันสามนะครับ ไม่ตรงกันนะงวดก่อนอาจจะได้เก้านะครับงวดก่อนอาจจะได้เก้าตรงกันหมดนะครับ งวดก่อนเก้า เก้า เก้าแล้วก็ใบดำก็ฟันเก้าแต่งวดนี้ใบดำ ฟันสามนะครับ ตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับผม จะมาทางไหนก็ตอบได้ยากนะครับ ในชุดสองตัวใบดำจะมี สามศูนย์ สามสอง สามศูนย์ สามสอง สามเจ็ด แล้วก็สามแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามสี่ แล้วก็สี่เจ็ด นี่คือชุดสองตัวที่อยู่ในใบดำนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับหรือใครติดตามตรงไหนก็ก็เลือกเอานะครับ นี่ตัวเดียวบนล่างได้เลขหก รูดก็ห้าหก ห้าหกนี่จะมาสิบหน่วยนะครับนี่ผมโยงภาพให้ดูนะครับเลขวิ่งเงินล้านงวดนี้ก็เลขหก ดังนั้นเลขหก เป็นเลขเด่นท่านผู้ชมก็ต้องต้องไปลองดูว่าหกมันจะมาทางไหนนะครับ ซึ่ง ชุดสรุปผมจะเห็นได้ว่ามีหกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ชุดสรุปนะครับจะมีหกเห็นไหมผมให้หกบนเหมือนกัน หกล่างก็มีนะครับดังนั้นมันมันมาได้ทั้งสองทางนะครับผมถึงบอกขีดเส้นใต้ไว้ว่า ถ้าเกิดชอบห้าแล้วไม่เอาหก เกิดหกมานี่ก็ยุ่งนะครับ คือหกมันเป็นเลขเด่นในงวดนี้นะครับ มาได้ทั้งบนมาได้ทั้งล่างนะครับ ใครชอบทางไหนเลือกเอานะครับ ใครชอบทางไหนเลือกเอา โดยเฉพาะนะครับ เลขล่างนะครับเลขล่าง เลขหก เป็นเลขเด่นนะครับเป็นเลขเด่น นะครับ คือในระหว่างบนกับล่างเนี่ย มัน สูสีกันนะครับมันสูสีกันสูตรมันมีทั้งสองทางนะครับ สูตรมีทั้งสองทางเอาเป็นว่าติดหกไว้ งวดนี้ก็แล้วกันเนาะติดเลขหกไว้นะครับติดเลขหกไว้ เอาคราวนี้มาดูสูตรดับนะครับ สูตรเด่น บอกไปแล้วนะครับว่าเด่นหก มาดูตัวดับนะครับตัวดับ ดับล่างลงไปแล้วเนาะดับบนนะนี่อาจจะสูตรระยะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับสี่สิบงวดนะครับก็อยู่ระดับกลางๆนะครับ สูตรระยะยาวยังทำไม่เสร็จนะครับผมก็เลยเอาสูตรระยะกลางๆมาให้ดูก่อนนะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะครับเข้าตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งไล่มาโน้นนะครับ สี่สิบงวดนะครับ เอามาดูงวดล่าสุดเลยนะครับนี่อันนี้คือตั้งแต่งวดแรกๆเนาะ นี่ให้ดูนะครับสถิติถือว่าดีนะครับแต่ไม่อยากพูดนานนะครับ เอางวดล่าสุด เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดล่าสุดให้ดูเลยนะครับอันนี้ผมให้ดูเลยนะครับ ว่ามีเลขอะไรบ้างจนถึงงวดที่ออก เก้าศูนย์สาม คราวนี้จะมาคำนวณงวดใหม่นะครับวิธีการคำนวณของสูตรนี้ ใช้หลักหมื่น บวกกันสามครั้งนะครับบวกหลักพันบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ คือตัวดับนะครับมาดูงวดใหม่นะครับ หลักหมื่นสามครั้งนะครับ สาม สาม เก้านะครับ บวกหลักพันเลขสอง นะครับและบวกสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ เจ็ด เจ็ด สิบสี่ แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่สองคือเลขเจ็ด สูตรไม่มีเลขคงที่นะครับเท่ากับเลย เก้านะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับบวกสิบสี่เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ด สามสิบสอง ได้เลขสอง ได้เลขสองเป็นเลขดับ ใครชอบเลขสอง ก็พิจารณาไว้หน่อยก็ดีนะครับมันติดดับนะครับ งวดนี้ สอง ดับบน และล่าง สองคาดว่าไม่น่าจะมาทั้งบนไม่น่าจะมาทั้งล่างนะครับอันนี้ก็เป็นแค่สูตรคำนวณเท่านั้นนะครับใครไม่ชอบ ก็อาจจะติดไว้ก็ไม่ว่ากันนะครับต้องไปรอดูในวันที่สลากออกเราถึงจะรู้ว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับตรงนี้เป็นเพียงแค่สูตรคำนวณเท่านั้นนะมันอาจจะเข้าก็ได้หรืออาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับ ดังนั้น ก็ไปรอดูในวันที่หนึ่งเราถึงจะรู้คำตอบนะครับอ่ะสูตรเด่น ก็ รู้แล้วนะครับตัวเด่นรู้แล้ว ที่เหลือก็ไปรอลุ้นนะครับ ยังจะมีสูตรโค้งสุดท้ายจะลงให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับ ไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับยังมีแนวทางอีกหลายสูตรแต่ผมเอาชุดสรุปมาลงให้ดูก่อนเนาะเผื่อบางท่าน อยากจะได้เอาไว้ไปซื้อสลากงวดนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับสูตรใหม่ๆยิ่งถ้าตอนเช้าวันที่สลากออกนะครับมันควรไม่ควรพลาดสำหรับแนวทางเลขไหลนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแม่นนะครับงวดนี้จะไหลเลขอะไร ช่วงเช้าวันสลากออกเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ เอาแนวทางชุดสรุปสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็มีเพียงแค่นี้นะครับ รอดูโค้งสุดท้ายอีกที เดี๋ยวจะฟันเลขอะไรให้รอติดตามรับชมในช่วงต่อไปนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ